Put your hands up.
แต่วันนี้ค่ะน้องนะจ๋ามีหนึ่งคันเลยที่อยากให้ดูมากๆ
จ๊ะ
เพราะว่าตอนนี้กระแสรถไฟฟ้ากำลังมา
ค่ะ ต้องรถไฟฟ้าเท่านั้น
ต้องมีเท่านั้นนะคะ วันนี้เรามีรถ BYD ว้าวที่มาติดเครื่องเสียงอยู่ที่
ว้า ว
Rocket Sound ที่นี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วอยากจะไปให้ดูว่าจริงๆ รถไฟฟ้าติดเครื่องเสียงได้ไหมมีปัญหาต่างๆ อะไร อยากที่ทุกคนมีปัญหาแบบในหัวอยู่แล้ว อยากถามมีคำถามอยู่แล้ว
ใช่
วันนี้เรามีกูรูแล้วก็เป็นเจ้าของด้วยที่นี่นะคะ
ค่ะ
ไปพบกับเฮียกันเลยดีกว่า
เชิญคะ
สวัส่ดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้ไม่เจอเฮียนานมากเลยอ่ะ
ก็
ปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งอะเนาะ
ปีหนึ่งเจอกันสองครั้งนะฮะครับครับก็
อ๋อสองครั้ง โอเคต้นปีปลายปี
ครับครับ
ก็เห็นบอกว่าวันนี้มีรถไฟฟ้า
ครับ
เนาะ BYD ใช่ไหมน้องจ๋า
ใช่ครับ
อ๋อคันนี้ใช่ไหมคะเฮียคันนี้คือรถติดตั้งจริงเลย
ใช่ครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นเอ่อ
อืม
BYD ที่เป็น BYD ที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
อ่า
เพราะว่านอกจากเป็นรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะฮะชุดตกแต่งภายนอกรอบคันเนี่ยยังจัดเต็มอีกด้วยนะครับ
อืมใช่
เป็นสเกิร์ตรอบคันเลย แล้วก็ใส่แม็กขนาดใหญ่นะครับ
อืม
ว้า
ก็
ว
ดูสปอร์ตมากเลย
เป็นรถของ ค่าย S-Sporty นะครับซึ่งเป็นสำนักแต่งรถชื่อดังอยู่แล้ว
อ่านี่ไงเห็นแล้ว อ
ค่ะ
นะครับ ก็แต่งออกมาได้สวยมากจริงๆนะครับเดิม
่า
หนูคิดว่าน่าจะเป็น
ง่ายๆเลย
Rocket Sound ที่แรกเลยนะที่เอารถไฟฟ้ามาทำเนี่ย
ครับ ก็เราทำมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว
อ่
ใช่ไหม
นะครับก็
า
อืม
ในเรื่องของการคัดสรรแล้วก็ดูสินค้าที่มันเหมาะสมกับรถเนี่ยก็เราเน้นในจุดนี้นะครับเพราะว่าจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถไปกับรถได้โดยที่ว่าไม่มีผลกับเรื่องกระแสไฟรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วหลาย
อ่า ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าติดแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะเสียงดีหรือเปล่านะฮะ
ใช่สิคะ
อืม
แล้วก็น่าเปลี่ยนไหม
นั่นน่ะสิ
ใช่
จริงเลยจากประสบการณ์เนี่ยเราแนะนำเลยนะครับคือรถไฟฟ้าเนี่ยภายในตัวรถมันมีความเงียบ
ค่ะ
ถ้าเราได้เครื่องเสียงที่ถ่ายทอดเสียงได้ไพเราะเช่นเปลี่ยน
อืม โ
อืม
ลำโพงใหม่หรือว่าใส่
ห จริง
sub bass box
ใช่ไหม
เออตื่นเต้นเลย
เข้าไปเนี่ย ฟังแล้วเนี่ยมันจะให้ความสุนทรีจะให้อรรถรส
เพราะกว่า นิ่งกว่า
ใช่ครับรับรองว่าการขับรถเนี่ยจะมีความสุขมากกว่าวิทยุหรือว่าชุดเสียงเดิมๆของรถ
เออ เอ
แน่นอน
มากเลยครับ
อ
เลยต้องเปลี่ยน
เชื่อว่าคนที่ชอบเครื่องเสียงเนาะ
ค่ะ
ครับ
อะไรที่มันแบบลึกกว่านุ่มกว่าอะนี่เลยแนะนำเลยนะคะ
ต้องมานะ
โดยเฉพาะช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยก็ใครมีวางแผนที่จะท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดนะครับ
แล้วก็ อา แน่นอน ในตรงกลางก่อนเลยอา
ค่ะ
ก็ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่จะได้ฟังเพลงที่ไพเราะในราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย
ใช่ไหมหนูกำลังจะพูดเลย สงกรานต์เนี่ยคนเดินทางเยอะแล้ว
เดินทางบ่อยด้วย
ใช่ครับ
ก็การเดินทางเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าสร้างสีสัน entertain ต่างๆนะคะระหว่างทางหรือว่าจุดเล่นนงเล่นน้ำต่างๆเพราะปีนี้กะว่ากลับมาเล่นน้ำได้แล้วด้วยนะเออ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ <laughs> รับรองว่าเดินทางแบบมีความสุขกันทั้งครอบครัวแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะก็รีบมาติดตั้งกันก่อนเลยนะคะตัดสินใจให้ไวแล้วก็รีบกลับมาเพราะว่าโปรโมชั่นดีจริงๆแล้วเฮียก็บอกเลยว่าผ่อน
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นานถึงสิบเดือนด้วยนะ
ใช่ครับฮะ
อืมจริงๆถ้าเกิดว่าสมมุติว่าดูคลิปนี้หรือว่าดูผ่านช่องทางไหนก็ตามเนี่ยติดต่อผ่าน Facebook มาก็ได้ใช่ไหมคะเพจต่างๆก็คือ
ได้ครับ Facebook ไลน์ แอด
ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะติดต่อเข้ามาเยอะๆอืม
ใช่ค่ะ พวกเรารออยู่นะคะ
ครับ